ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองค่ะ ปล่อยขบวนอสสนับสนุนภารกิจบรรเทาเหตุอุทกภัยพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะ ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า ศาลากลางจังหวัดอ่างทองค่ะ นายนทีมนตรีวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในการปล่อยขบวนอสหรืออาสารักษาดินแดง จังหวัดอ่างทองนะคะจำนวน สามสิบหก นายค่ะ เพื่อเดินทางไปสนับสนุนภารกิจบรรเทาเหตุอุทกภัยพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยมีนายไพบูลย์สุภบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ปลัดจังหวัดอ่างทอง ในอำเภอเมืองอ่างทอง ในอำเภอป่าโมก ประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทอง และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมนะคะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองได้กล่าวให้กำลังใจกำลังพลอส ที่เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ให้มีความภาคภูมิใจที่เป็นตัวแทนชาวอ่างทองไปช่วยเหลือพี่น้องภาคใต้ เพื่อพร้อมทั้งขอให้ทุกนายค่ะ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังตามแนวทางอ่างทองไม่ทิ้งใคร คนไทยไม่ทิ้งกัน รักษาวินัยและมีความระมัดระวัง พร้อมทั้งขอให้ทุกคนนั้นได้เดินทางกลับมาหาครอบครัวอย่างปลอดภัยพร้อมทั้งมอบเงินส่วนตัวเพื่อสนับสนุนการเดินทางของอสจังหวัดอ่างทองในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้ค่ะกำลังพลอสจังหวัดอ่างทองจำนวน สามสิบหก นาย ได้คัดเลือกกำลังพลสมาชิกอสที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีระเบียบวินัยและมีจิตอาสา โดยคาดว่าจะเดินทางถึงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในช่วงกลางคืนกลางดึกของคืนวันนี้นะคะ และจะเข้าปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ